สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับช่องปราณีพากินเด้อค่ะมื้อนี้สิมาพามาเฮ็ดไก่ทอด ปีกไก่เด้อค่ะ ปีกไก่ทอด นี่จ้ะ ลงกระทะเรียบร้อยแล้ว ไก่ก็หมักไว้แล้วค่ะ หมักไว้แต่มื้อคืนนี่ค่ะ ปีกไก่นะคะ ปีกไก่ทอด ง่ายๆเลยค่ะมื้อนี้ ไก่ก็หมักไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ปีกไก่เป็นช่วงล่างเลยค่ะ บ่แม่นปีกไก่เต็ม อืม ทอด กำลังสุกค่ะกำลังสุก มาค่ะ นี่ค่ะ สุกแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นตากินบ่ค่ะ เหลือง น่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวจัดใส่จานเลยค่ะ จัดใส่จานเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ น่ากินบ่ค่ะ โอ้ น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มหวานนะคะ จิ้มลงไปแล้วก็ กินเลยค่ะ อ่า น้ำจิ้มหวานน่ารับประทานมากเลยค่ะ อืม กินเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟ เหลืองอร่ามน่ากินมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงนี้ เพียงเท่านี้ก่อนเด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ฝากช่องน้องใหม่แหน่เด้อค่ะ ปราณีพากินค่ะ กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ได้เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ